เอาแล้ว
อ่าฮะจังหวะนี้ครับทีมงาน หมู่สี่ฮะ ค่อยๆลากมาค่อยๆให้เหนื่อยให้เหนื่อยอ่ะ
เออมันเหนื่อยแน่ละ
ไอ้กายเรื่องอะไรเนี่ย
ก็มึงพี่หุ่นนะ
ปากกาย กูเห็นแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ปากกาย
เปิดเบรกไว้เปิดเบรกไว้
ไม่กายใกล้ขาว
อะไรขาว ใช่จีขาวยุ่งจะไง
อืม
เนี่ยไม่น่าใช่กาย
ไอ้กาย
ไอ้กายกายเฮ้ย gripper มา
กายใหญ่ ย้อนย้อนย้อน
เจ๊เจ๊ได้ดิ
ค่อยค่อยครับค่อย
มางี้เพื่อนมา
เดี๋ยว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 
ของจริงครับ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเบรกไว้เปิดเบรกถือไว้งั้นเลย
เดี๋ยวซื้ออยู่
เออเปิดเบรกไว้
จริงครับของจริงครับ
เปิดปากไม่หลุด
โอ
ปาก้เปิดเบรกไว้
ไม่หลุดไม่หลุด
สวยงามครับสวยงามครับ
เอออันนี้ไม่หลุด
เออเปิดเบรกไว้
ของจริง โอ้
เจนี่เขาพูดดิ
รู้เรื่องครับ
เหมือนตัวที่เมื่อวานเลยเนี่ย
เฮ้ยลากมาดิค่อยๆลากค่อยๆลากมา
อืมเหมือนตัวเมื่อวาน
ลากมางี้ลากมางี้
ค่อยลากลอยลากแพะเล่นค่อยๆให้มันสะบัด เกี่ยว
จับขาดิ
ครับ
ปาก
อืม โอ้โห ของแท
ขอทีนะครับขอทีนะครับ
้ อุ้ยเหยียบคันเต็ม
หมดแล้ว
เป็นไงครับ
ๆโอ้โหครับนี่ครับของแท้ครับโอ้ยไซส์
เซียนปลากาย
สองโลสามโล
ไซส์แบบสวยมากครับ
เอ้ยตั้งเลยตั้งเลยเซียนเซียนปลากาย
เฮ้ยอย่าไปยี เฮ้ยเฮ้ย
กลับไปนั่นสิ ไล่หา
เฮ้ยพี่เคยสูง